ครับ สวัสดีรอบดึกครับ เอฟ ซี ตะกร้อโนเนมทุกท่านนะครับ มาดูตะกร้อแลกข้ามฟรีครับ
ศูนย์ ต่อสาม
มันๆครับเต็มรอบนะครับ กล้าบ้านเอื้อนะครับ จับคู่กับตั้มหนามแดงครับ ฝั่งนู้นก็เป็นทีมงานบางบ่อนะครับ
สาม ต่อศูนย์เสิร์ฟครับ
อาร์ตป๊อปบางบ่อนะครับ ออกตัวมาครับฝั่งนี้ขึ้นนำนะครับสามต่อศูนย์นะครับ
ศูนย์ต่อสาม
คู่นี้ครับพบกันที่สิบแต้มนะครับ ศูนย์ต่อสามครับ หุ่นก้านดีครับ สูงเพรียวครับน้องก้าครับ
ต่อศูนย์
ผลิตผลของวิทย์บ้านเอื้อนะครับ น้องก้านะครับ โอ้ครับอาร์ตแตกลูกเสิร์ฟครับ โอ้โห ตั้มหนามแดงครับ หรือว่า วัยรุ่นติดฟิล์มนะครับ
ศูนย์ ต่อสี่
ศูนย์ต่อสี่ครับ อาร์ตเสิร์ฟมากล้าเปิดครับ
สี่ต่อศูนย์
สี่ต่อศูนย์ครับ ช่องกลางครับ เกี่ยวได้ครับ
เสียครับ
โอ้โห
ศูนย์ ต่อสี่เสิร์ฟครับ
ศูนย์ต่อสี่ครับ อาร์ตบางบ่อได้เสิร์ฟครับ ไล่ซ้ายมาเปิดด้วยหัวครับ เตะหนักเหมือนกันครับ ป๊อปบางบ่อครับ ตัวเล็กๆครับ
หนึ่งต่อสี่
หนึ่งต่อสี่ครับ ไล่ซ้ายอย่างเดียวเลยครับ ยกสวยครับลูกนี้ โอ้โห เล่นท่ายากไปเองครับ น้องกล้าครับ ชูดขึ้นไปสวยเลยฮะ
สอง ต่อสี่
สองต่อสี่ครับบางบ่อได้เสิร์ฟต่อครับ ตัดยอดครับ ตักด้วยหลังเท้าครับตั้มยกสวยครับ
สอง สี่ต่อสอง
สี่ต่อสองครับ ครับป๊อปเปิดครับ
สองต่อสี่
สองต่อสี่ครับตัดยอดอีกแล้วครับ ชูดขึ้นไปครับล้นหรือเปล่าครับล้นครับป๊อป ไล่มาอีกหนึ่งแต้มครับ ออกตัวนำสี่ศูนย์ครับตอนนี้ครับ บางบ่อนี่ไล่มาแล้วครับ
สาม ต่อสี่
สามต่อสี่ครับ คู่เฉพาะกิจนะครับคู่นี้นะครับ ตามยกขึ้นไปครับ เอา โอ้โห วัยรุ่นกันอย่างนี้นะครับวัยรุ่นใจร้อนนะครับ
สัตว์แบบบางเดียวเลยว่ะแม่งมังกรอ้อมตัวเนี่ย แล้วฉีดประมอกันจำตัวนึงบอก
สี่ ต่อสี่เสิร์ฟครับ
สี่ต่อสี่ เอาครับลูกเสิร์ฟครับ โอ้ยเสิร์ฟ กลับมานำครับบางบ่อครับ
ห้า ต่อสี่
ห้าต่อสี่ครับ
สี่ ต่อห้า
เปลี่ยนทรงครับสี่ต่อห้าครับ ไล่ไปที่ป๊อปครับ โอ้ตามถึงครับ
เครื่องว่ะ
ฮะ เขากลับไปแล้วเมื่อกี้ได้เหลี่ยมเขากลับ
ห้าต่อสี่เสิร์ฟครับ
โด่งกลับไปแล้ว
สี่ต่อห้า
สี่ต่อห้าครับ แข่งกลางครับอาร์ต โดนห่างแล้วครับ แตะยอนะครับ
ห้าต่อสี่เสิร์ฟครับ
มาที่ตั้มครับ โอ้ยสวย
สี่ ต่อห้า
สี่ต่อห้า ไปครับพอเปิดหัว อาร์ตโรยมา ได้เตะอยู่ครับลูกนี้
ห้าต่อสี่
ห้าต่อสี่ครับบางบ่อครับ
สี่ ต่อห้า
สี่ต่อห้าครับ ปั่นหยอดครับ
ดี ห้า ต่อสี่
จี้มาที่น้องกล้าครับครับตั้ม ยกสวยครับลูกนี้
สี่ ต่อห้า
สี่ต่อห้า
บ่ว่าไอ้เย็นบ้านไหนเจ้าชีวิตแค่เสิร์ฟใจพ่อเดียว บ้านไหนขาเจ้าอีเศร้า
ห้า ต่อสี่
ห้าต่อสี่ครับอาร์ต ยกมาครับ ฟาวนะครับยกล้นไปนะครับ ตามครับ ไปหกต่อสี่นะครับ
หก ต่อสี่
หกต่อสี่ครับ อาร์ตบางบ่อ กล้าเปิดหัวครับ สวัสดีพี่เอรอบดึกครับ
สี่ต่อหก
สี่ต่อหกครับ
หก
พี่เล่กลับไปแล้วครับ
ต่อสี่
พี่เล่ไม่เอาแต้มเลยครับวันนี้ สี่ต่อหกครับตั้มน้ำแดงเสิร์ฟช่องกลางครับ อาร์ตโรยมาสวยครับ
หก ต่อสี่
หกต่อสี่ครับ หน้าขวาครับตั้ม
ออก
เตะออกครับน้องป๊อปตรงนี้ มีแต่สดๆใครเนาะมิงกะลาบานะครับพิมพ์ภาษาไทยด้วยครับ
ห้า ต่อหก
อ่านไม่ออกนะครับชื่อนะครับเป็นภาษาเมียนมานะครับ
หก ต่อห้าเสิร์ฟครับ
หกต่อห้าครับอาร์ตไล่หน้าขวาครับ โอ้โห อ๋อน้องอาวนะครับน้องอาว เดี๋ยวเล่นดีเกินนะครับน้องอาวนะครับ เอาครับลูกนี้เจาะจนได้ครับช่องกลางครับ โอ้พยายามมาหลายลูกนะครับ เสิร์ฟต่อครับตั้มน้ำแดงครับ แทงช่องกลางอีกครับป๊อปต้องตัดเอาแล้วครับ ยกซ้ายมาครับ
เกิดแล้วเกิดแล้ว
เปลี่ยนส่งครับ เอาน้องกล้าครับ เหลี่ยมไหนครับพี่ครับ
สิบต่อหกเสิร์ฟครับ
พี่เล่ พี่เล่บาสนี่เตะคู่กับ พี่ขุมนะครับ พี่ขุมกับน้องโก้นะครับ
ผมเรียนฟังคุณเด้อ
เหลี่ยมน้องอาวนี่ไม่รู้นะครับ ไม่เห็นเตะกันนะครับไม่ได้เตะครับ
ไล่เดียวป่ะไล่เดียว
แปด
ไล่เดียว
ต่อหกเสิร์ฟครับ
แปดต่อหกครับ จากตามสี่ศูนย์นะครับฝั่งบางบ่อครับดูครับ ไปครับตั้มวันนี้ครับยกไม่ธรรมชาติครับวันนี้ครับ
มันไก่อง
บางบ่อมาอีกหนึ่งแต้มครับเกมเสิร์ฟของอาร์ตนะครับ ป่วนเกมรับได้ดีจริงๆครับ
นักกีฬาพร้อมแต้มเดียวเกม เก้าต่อหก
เก้าต่อหกครับเกมสิบนะครับคู่นี้นะครับ
เสิร์ฟครับ
หยอดมาครับตั้ม ยกวัดไป
เป็นเสิร์ฟ
เจ้าตัวนี่เล่น ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ
หก ต่อเก้า
หกต่อเก้านะครับ
ดี
ตัวเป็นยัง
เจ็บดีเด้อแดงเบิดแขนข่อยอย่าจับเด็ดขาด
ตาย
ถ้าจับแล้วมันสิถือหนาหมู่
มันหลบกูกันใต้กูไปใต้กูไปใต้กูไปขวาไปขวาเนี่ย
เก้าต่อหก เสิร์ฟครับ
เก้าต่อหกครับแต้มเดียวเกม ตัดหยอดครับน้องกล้าเปิด ครับยก
หก ต่อเก้า
หกต่อเก้านะครับ เจาะกลางอยู่นะครับซ้ายโอ้โห ทำไปทำมานี่เตะชัวร์กว่าครับแล้วป๊อปบางบ่อครับ หนักแรงทุกลูกครับ
ตาย ตายนี่เลย กูลบเพื่อนเหรอวะ
เก้าต่อหกเสิร์ฟครับ
เก้าต่อหกครับ มาเปิดหัวครับ
ดี หกต่อเก้า
หกต่อเก้า จี้ไปที่อาร์ตอย่างเดียวครับยกมา กดใส่เนตอีกครับ ตามเคลียร์ได้นะครับโดนนะครับป๊อปเวอร์มาโดนนิดนึงนะครับ
นักกีฬาพร้อมแต้มเดียวเกมเก้าต่อหกเสิร์ฟครับ
เน็ตพอยต์อีกครั้งนึงครับเก้าต่อหก กล้าเปิดหัวมาข้างหลังแล้วยก โอ้แต่แก้ไขดีครับ
หยอดลูกนี้ไหม
หกต่อเก้า
หกต่อเก้าครับ อาร์ตโอ้ลูกเสิร์ฟครับ ไปครับตะกร้อข้ามไปฝั่งนู้นเลยครับ วัดลูกเสิร์ฟเลยครับ
กล้าบ้านเอื้อ
บ่เกี่ยวคือบ่ดีว่ะบ่เกี่ยวมึงก็บ่เกี่ยวเลย
<laughs> เอาครับมาแล้วครับตะกร้อ เจ็ดต่อเก้าครับ สองแต้มทันครับ
ก็เปลี่ยนเสิร์ฟ เก้าต่อเจ็ด
เก้าต่อเจ็ดครับ มาที่น้องก้ายครับ
ก็ดี เจ็ดต่อเก้า
เจ็ดต่อเก้าครับ โอ้โหลูกนี้ครับเตะพลาดเองครับไล่มาครับแต้มเดียวทันนะครับ แต่ก็เกมสิบแต้มนะครับ สกอร์ตอนนี้นี่แปดต่อเก้าแล้วนะครับ
แปดต่อเก้า
แทงช่องกลางอีกครับอาร์ตไปครับมาครับ ล้นครับ อ๋อเก้าเท่ากันครับโอ้มาได้ครับ ต้องวัดลูกเสิร์ฟเอาครับตั้มหนามแดงครับ
นักกีฬาพร้อม
ขึ้นแท่นครั้งแรกครับ
แต้มเดียวเกม เก้าต่อเก้า
เก้าเท่ากันครับ ไปครับอาร์ต ยกขึ้นมาต่ำแล้วครับเตะได้ครับ เอาตามมาส่งหรือเปล่าครับ
เก้าต่อเก้าเสิร์ฟครับ
เก้าเท่ากันครับ
ใหม่นะ
อืม
เก้าต่อเก้า
หลายครั้งแล้วก็แมตช์พอยต์ไม่เกมนะครับ จี้มาที่หัวครับ ยกขึ้นไปครับน้องก้า
นักกีฬาพร้อม
เราต้องวัดลูกเสิร์ฟอีกครับตั้ม
เก้าต่อเก้า
มาทันแล้วครับ ช่องกลางครับอาร์ตดูลูกนี้ครับ โอ้ยกลับมาชนะครับ โอ้โหเป็นไปได้ครับตัวยกนี่แทบถอดใจแล้วครับฝั่งนี้ครับ วัยรุ่นใจร้อนนะครับ เตะเกมไม่เคี่ยวครับโอ้โหพี่ตั้มบอกว่าเอาให้หน่อยครับ เอาจนได้ครับฝั่งนี้ครับ ผลิตผลครับวิทย์บ้านเอื้อครับ เอาครับพ่อบอกชวนให้แก้นะครับ เอาครับ ตัดคลิปไปก่อนครับทางตะกร้อโนเนม YouTube นะครับ ฝากกดติดตามครับทางเพจด้วยนะครับ